ถ้วยชามที่จะใช้รับเรียงเจ้าฝรั่งไปคะดีแล้วจ้าสวยมากทำความสะอาดด้วยนะเครื่องสวยไปคะหม่อมเจ้าหญิงสบายฝากกราบทูลว่าได้เสียบรายชื่ออาหารไว้ทรงทอดพระเนตแล้วไปคะไหนเอามาดูซิไปคะ นี่อะไรเนี่ยใครเขียนว่าสละมันเออคือแม่เนืองเพคะแม่เนืองเขียนเนสียแรงให้เรียนหนังสือนักเรียนอะไรเขียนชื่อแกงก็ไม่ถูกมัสมันไม่ใช่สละมันได้ยินว่าแม่เนืองไม่ได้เรียนแล้วรือเพคะทัญย่าไม่โปรดให้ออกจากโรงเรียนมาได้ปีนึงแล้ว เดี๋ยวให้หม่อมเจ้าหญิงสบายขึ้นมาเฝ้าชั้นข้างบนแล้วกันจะได้ขอให้แม่เนื่องกลับไปเรียนที่โรงเรียนพรุ่งนี้เลยแม่เนื่องคงจะดีใจมากเพคะที่ได้รู้เรื่องนี้ มาเรียนหนังสือใหม่นะ่ะถ้าไม่ได้สมเด็จหญิงพระองค์กลางฉันก็คงจะไม่ได้มาเรียนแล้วละ่ะดีจังเลยนะพวกเรา <c oughs> อืมเ <c oughs> ออนี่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 วันเนี้ยครูจันน่นะบอกว่าจะมาช้าเพราะว่ามีประชุมครูให้พวกเราอ่ะนั่งอ่านหนังสือเรียนไปก,ก่อนละ่ะ <c oughs> <c oughs> อืม <c oughs> ก็ดีเหมือนกันนะ <c oughs> แล้วนี่แม่สุดาไปไหนละ่ะทำไมยังไม่มา นานน่ะสินะเดี๋ยวคงมาหรือมัง้งเอแล้วคุณวงศินป์ล่ะทําไมยังไม่มาเออคุณวงศินป์น่ะหึเออคุณวงศินป์น่ะถูกท่านอาทำโทดตายแล้วเรื่องอะไรหรอเรื่องแม่เวน่ะสิแม่เว คนยวนที่เป็นลูกมือห้องเครื่องหวานนั่นนะหรอนั่นละ่ะหลายวันมาแล้วนะคุณวงสินเดิมไปที่หลังห้องเครื่องหวานไปเจอกับแม่เวยแม่เวเนี่ยนะกำลังนั่งปอกอ้อยและหั่นอ้อยเป็นท่อนเสียบไม้วางพาากับเราเหล็กผิงไฟอยู่ เผาอ้อยเผาแล้วหอมกิ่นน้ำผึ้งอร่อยกว่าชาอ้อยก็นุ่มกว่าด้วยเผาเสร็จแล้วก็เอาไปปอกเปิดเสียบไม้แล้วก็นำมาแช่ตุ้น้ำแ็งพอจะเชิญเครื่องหวานขึ้นก็เอามาจากตู้ขอชิมหน่อยได้ไหมไม่ได้นน คุณวงสิ์ก็เลยเจ็บใจแล้ววันต่อมานะท่านอาไปซื้อข้าวตังมากระทาหนึ่งทอดกรอบเอาไว้โรยหน้าด้วยน้ำตาลจะเอาไว้หลานๆกินกันคุณวงสิ์ขึ้นไปบนตำหนักเจอเข้าก็เลยล้วงใส่ห่อจะไม่พวกเรากินกันนะ่ะแต่ก็ดันไปเจอกับแม่เวเข้าอีกอะไรคุณในห่อนอะ่ะ ไม่ได้น่ะนั่งสารจังเลยเนาะมาแล้วมา ร่วกันทันทีเอากันที่ตายไปข้างนึงเลยแม่เนื่องทำไมพูดอย่างนั้นล่ะไปเอาไอ้ย่าอย่าห้ามเอาเลยเอากันที่ตายเลยเอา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 เลยแม่เนื่องทำไมไม่ห้ามไปยุเขาทำไมเนื่องห้ามแล้วค่ะ ห้ามว่าอย่างไรฮะเนื่องห้ามไม่ให้เขาสู้กันด้วยมือเปล่าเพราะกว่าจะรู้แพ้รู้ชนะมันนานเนื่องก็เลยให้ใช้วุ้ดดีกว่าค่ะแย่มากแล้วทำไมถึงให้แม่สุดาหยิบแค่แปลงลบกระดานส่วนคุณวัดหยิบมีดมันจะสู้กันได้หรอเนื่องตัดสินด้วยความยุติธรรมนะคะก็คุณวดัดอะเตี้ยกว่าสุดาต้องเยอะเสียเปรียบเนืองก็เลยให้ใช้อาวุธที่รุนแรงกว่า สัวสุดาสูงย่องได้เปรียบคุณวัดต้องเยอะแค่แปลรกระดานนันเดียวก็ตีหัวคุณวัดแตกแล้วค่ะใช้ไม่ได้ต้องถูกลงโทษทั้งสามคนแล้วเรื่องมันเป็นมาอย่างไงล่ะสุดาดีใจค่ะที่คุณแม่มาหาบอกว่าจะรับตัวเยี่ยเจะคุณพ่อค่ะก็เลยมาขย่าโตัวคุณวัดเขาเพื่อจะบอกข่าวดีแต่ขย่าแรงไปหน่อยจนหมึกหกแล้ววัดเขาก็ลงไม้ลงมือก,ก่อน แม่สุดาเพศที่หนึ่งคุณวัดเพศที่สองส่วนแม่เนื่องเพศที่สามฐานยุต้องถูกหววก้นคนละห้าทีแต่สมเด็จหญิงน้อยทรงขอไว้ไม่ให้ตีนักเรียนบอกว่าถ้านักเรียนทําอะไรผิดให้ทํารายงานให้ทรงทราบจะทรงลงพระอาญาเองวันนี้เลิกเรียนไม่ต้องเรียนแล้วเฮ้ยแย่เลยอะ คิดๆก็ดีเหมือนกันไม่ต้องเรียนเนอะสุดาเนะเออนนั่ดีาไปหาอะไรอร่อยๆกินกันดีกว่าเร็วไปเถอะพวกเราพวกเราแม่เนื้องไม่ไปหรอเร็วเอาไปิงดีกันแล้วหรอไปและจะสู้กันทำไมเสียเวลาอย่าพูดอยู่แถมโดนลงมายาอีกทำไมทึาทำแบบนี้ฉันสอนเท่าไหร่จะไม่จำ ไปด่าแม่เวเขาทำไมฉันถามทำไมไม่ตอบโมอเอาพนามอะไรอยู่ฮะผู้ใหญ่ถามก็ตอบมาสิอะไรน่ะเม็ดพุทธรักษาครัเม็ดพุทธรักษาออมาทำไมแม่เนื่องกับคุณสีคำแล้วก็เพื่อนๆช่วยกันบอกว่า อมเมพุทธรักษานี้มาจะเป็นเครื่องคุ้มภัยไม่ให้ถูกลงโทษแล้วมันผลไหมละ่ะพระท่านน่ะคุ้มครองแต่คนปากดีส่วนคนปากชั่วน่ะพระท่านไม่คุ้มครองหรอกท่านอาเอาเชือกมาทำไมคะทำผิดก็ต้องโดนลงโทษท่านอ,า,นอาจะมาแต่ว่าอย่างนี้ข้าวก็ไม่กินถึงเวลาแล้วค่อยแกะออก เนจ้ำไว้ให้ดีนะเป็นลูกผู้ดีมีเชื้อมีสายจะเที่ยวพานปากไม่ดีด่าว่าคนอื่น,มนไม่ได้ กับท่านอา,าเราวป็นเนื่องตีจะต้องสามทีตีจับผูกอย่างงี้อีกให้นั่งอยู่อย่างเงี้ยต้องชั่วโมงหนึ่งเธอคงหิวแย่เลยนะอดทนหน่อยนะเดี๋ยวก็ชั่วโมงแล้วฉันจะให้แม่ฉันมารับกลับบ้านไม่อยู่ในวังนี้แล้วทำไมเธอคิดอย่างนั้นล่ะเราเคยเล่นเคยสนุกมาด้วยกันแต่เล็กแต่น้อยไม่ใช่เหรอ อยูด่ดีๆเธอจะมาทิ้งกันไปอย่างนั้นหรอใช่พวกเราอ่ะมีโอกาสมากกว่าคนอื่นๆต้องเยอะที่ได้เห็นในสิ่งที่เป็นบุญตาที่คนอื่นเขาไม่ได้เห็นกันจำวันนั้นได้ไหมวันที่เราสามคนเป็นข้าหลวงรุ่นเล็กน่ะวันไหนล่ะวันที่สมเด็จหญิงพระองค์น้อยทรงไปร่วมโต๊ะเสวยกับรนเก้ารัชกาลที่หกที่โรงเรียนเจ้าฝรั่งไง ให้ตึงๆรู้ไหมส่วนได้ก็อย่าดึงให้ตึงไปหรือหย่อนไปมันจะไม่สวยเดี๋ยวพอทำเสร็จแล้วเอาไหมฉันตรวจเองเข้าใจไหมผ่านคุ้มทำกันได้ไหมจ๊ะ แหมมากกันครบเชียวนะก็จะมาส่งเสด็จไงที่ข่าวท่านจะทรงฉลองพระองค์เต็มยศท่านคงงามจับใจเลยนะจนถึงเวลาเยี่ยงละ่ะพี่ละจวนแล้วใกล้เวลาเสด็จแล้วเก็บของให้เรียบร้อยเร็วแล้วก็นั่งกันที่เป็นระเบียบด้วยนะอ้าเร็วเร็ว เงนให้เป็นระเบียบดีๆ,ๆน่นะให้เรียบร้อยสเสด็จแล้วสเสด็จแล้ว ท่านหนังงามขนาดไหนคุณวงศิลเองยังบอกเลยดูแล้วลืมตายดูเท่าไหร่ก็ไม่จุใจนะ่ะนะอย่ากลับบ้านเลยนะอยู่ต่อกับพวกเราเถอะอยู่ในวังนี้ต่อก็ได้แต่ฉันจะขอแยกตัวจากการปกครองท่านอาจะย้ายไปอยู่เรือนข้าหลวง ไม่อยู่ที่นี่แล้วแต่ว่ามันไม่เหมาะสมนะอายุขนาดพวกเราอะ่ะยังต้องมีผู้ปกครองเหมือนหมาต้องมีเจ้าของนะ่ะฉันเลือกทางเดินของฉันละแม่เนื่องกับคุณสีคำก็อยู่กับท่านาตาท่านอาต่อไปเถอะฉันไม่อยู่แล้วหนังสือ,อฉันก็จะไม่เล่นต่อไป ตามใจชีวิตใครชีวิตมัน ใช่แล้วสมเด็จหญิงองค์น้อยท่านสรงให้เตรียมไว้ท่านจะทรงถ่ายรูปมาเรียนโรงเรียนนิพาคานที่สอบไล่ชั้นม .6 ได้น่ะหรอมีใครบ้างละ่ะก็มีท่านหญิงแดงคุณฟูผลคุณสลัดคุณวัฒนพันธ์แล้วก็แม่เนื่องแม่เนื่องด้วยหรอก็ใช่สิอะไรพี่ล่าอยู่เรือนเดียวกันแท้ๆทำไมไม่รู้เนี่ยก็ใครจะไปรู้ละ่ะเห็นทำอะไรก็ไม่ได้เรื่องได้ราว ก็ไม่คิดว่าจะเรียนเก่งโอ้ยถ้าไม่เก่งจริงสมเด็จหญิงนะท่าไ,ไม่คัดสอบหรอกทั้งโรงเรียนก็ได้มาแค่ห้าคนนั่นล่ะแล้วก็สอบได้หมดเลยนะท่านน่ะดีพระไทยมากจะเก่งจริงอนะ่ะเนาะใช่นั่นไงสเสด็จแล้ว เอาล่ะยืนเรียงตามลำดับสูงต่ำเลยเอาล่ะนะนักเรียนที่จบมัธยมหกโรงเรียนนิพาคารุ่นแรกห้าคนพร้อมแล้วนะหนึ่งสองสามวนวนเวียนไป จะตกใจเขาไม่เห็นพวกเราทัดแก้วเจ้าจอมใกล้สว่างแล้วโปรดเล่าเรื่องราวของสถานที่นี้ให้เราฟังต่อก่อนที่มนุษย์จะมาณที่นี้ด้วยเถิดชีวิตในวังสวนสุนันทาหมุนเวียนเปลี่ยนผ่านไปสมเด็จหญิงพระองค์กลางทรงสิ้นพระชนเป็นพระองค์แรก หลังจากนั้นพระวิมาดาเธอก็ทรงประชวรและสิ้นพระชนในวันที่24มิถุนายนพุทธศัการาช2472เพียงอีกสมปีต่อมาก็เกิดการเปลี่ยนแปลงการปกครองสมเด็จหญิงพระองค์น้อยสเสด็จหนีภัยการเมืองไปประทับที่ชวา เจ้านายพระองค์อื่นๆรวมทั้งคุณข้าหลวงและคนเก่าคนแก่แต่างก็กระจัดกระจายกันออกไปวังสุนันทาถูกทิ้งร้างอีกครั้งหนึ่งแต่แล้วหลังจากนั้นห้า <Watching> ปีก็มีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นคณะรัฐมนตรี ได้ลงมติเปิดสอนที่นี่เป็นโรงเรียนสองแผนกแผนกสามัญเปิดสอนชั้นประถมจนถึงมัธยม8แผนกวิสามัญเปิดสอนสําหรับฝึกหัดครูพวกเธอทุกคนเป็นนักเรียนรุ่นบุกเบิกของโรงเรียนสวนสุนันทาวิทยาลัยครูหวังว่าเธอทุกคนจะตั้งใจเล่าเรียนเพื่อนำความรู้ไปพัฒพนาประเทศต่อไป ากวังสวนสนันทาสู่โรงเรียนสำหรับกุลสตรีและในที่สุดจนบัดนี้เป็นมหาวิทยาลัยราชพัฒสวนสนันทาแต่ไม่ว่าจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรที่นี่ก็ยังเป็นที่ให้ความร่มเย็นให้ความรู้ให้การศึกษา และให้การอบรมบ่มเพาะกุลบุตรกุลธิดาให้เป็นคนดีของสังคมตลอดมา สเตตเราออกมาข้างหน้าก่อนเอาเร็วๆโอ,โอ้พี่อะทำไมต้องมาซ้อมในเช้าขานาดน,นี้ก็ไม่รู้เมื่อคนะืนอาจารย์ชวนมาหน้านให้จัดในิทศรรการจนดนึกยังไม่ได้นอนเลยเนี่ยคือว่าพวกเราเนี่ยต้องซ้อมตั้งแต่ตอนที่คนยังไม่มาไม่งานหน้ามันมจะวุ่นวายเราจะไม่ได้ซ้อมอีกเข้าใจใช่ไหมเข้าใจก็ได้ค่ะอ้าแล้วเราอะพร้อมหร,รือยังท้องค่ะพี่โอเค พี่ครับพี่ครับเปิดคิวประกาศคิวแรกได้เลยครับเนื่องในวโรกาสเฉลิมฉลอง70ปีมหาวิทยาลัยราชพัฒสวนสุนันทาขอเชิญทุกท่านร่วมชมการแสดงพิเศษจากคณะนักศึกษาเรื่องกลิ่นแก้วเจ้าจอม